สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play ค่ะ วันนี้วันที่ 24 กันยายน 2567 นะคะ มีข่าวด่วนมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ Digital Wallet ค่ะ ตามไปดูกันในคลิปเลยค่ะ สืบเนื่องจากที่เราทราบกันดีนะคะ เกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 นะคะ คนไหนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนพิการ ภาครัฐเขาจะสนับสนุนนะคะ ในกลุ่มเปราะบางนี้จำนวนเงิน 10,000 บาทต่อคน ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะโอนนะคะ ให้ถึงมือประชาชนในเดือนกันยายนนี้นั่นเอง โดยกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กลุ่มที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ ก็เตรียมเลย เตรียมรอเงินในเดือนกันยายนนี้ งบประมาณ 145,552 ล้านบาทต่างๆนะคะ งบเยอะมากเลย ตรงนี้นะคะเขาจะเริ่มจ่ายให้เรานะคะ ในวันที่ 25 26 27 และวันที่ 30 กันยายน เขาจะแบ่งจ่ายทั้งหมด 4 วัน วันแรกเนี่ยจะจ่ายวันที่ 25 กันยายน คือวันพรุ่งนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้เวลาจ่ายทั้งหมดเนี่ยต่อไป 4 วันโดยที่ไม่รวมเสาร์อาทิตย์เนาะก็อย่างที่บอกราชการก็คือต้องหยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเราก็จะได้รับเงินครบถ้วนภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 นั่นเอง คราวนี้นะคะที่บอกว่าเงินโอน 10,000 บาทนั้นนะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบบัญชีของเราโดยเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนฟังให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คนไหนที่มีส่วนในการเข้าร่วมโครงการนี้ก็อย่าลืมผูกบัตรประชาชนกับพร้อมเพย์บัญชีธนาคารให้เรียบร้อย คราวนี้เรามาดูในรายละเอียดนะคะ วันที่ 25 กันยายนคือวันพรุ่งนี้นะคะ เขาจะโอนสำหรับผู้พิการ 2.1 ล้านคน แล้วก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข0ค่ะ ถัดมาวันที่ 26 กันยายนนะคะ ก็จะโอนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงท้ายด้วยเลข 123 ถัดมาวันที่ 27 นะคะ ก็จะโอนให้ในเลขบัตรประชาชนท้าย 4567 และวันที่ 30 ก็จะโอนให้นะคะ ในบัตรที่มีเลขท้าย 8 และ 9 ค่ะ คราวนี้ใครท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีพร้อมเพย์ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์เนาะก็สามารถไปดำเนินการให้แล้วเสร็จให้ได้นะคะ โดยหากการที่เมื่อวันที่โอนแล้วเนี่ยแต่ยังไม่มีการผูกพร้อมเพย์หรือว่ามีรายชื่อที่ตกหล่นบัญชีตกหล่นหรือไม่ผ่านนะคะ เขาก็จะทำการโอนซ้ำค่ะ รัฐบาลจะโอนซ้ำให้อีก 3 ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยจะโอนในวันที่ 22 ตุลาคม ครั้งที่ 2 จะโอนในวันที่ 22 พฤศจิกายน และครั้งที่ 3 จะโอนให้วันที่ 22 ธันวาคมค่ะ คราวนี้นะคะเราต้องมารู้จักแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่ารัฐจ่ายค่ะ แอปพลิเคชันรัฐจ่ายนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่ต้องโหลดผ่าน App Store หรือ Play Store นะคะ เพื่อเอามาไว้ในมือถือของเราสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะใช้ในการตรวจสอบว่าเขาจะโอนเงินให้เราในวันที่เท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งในวันนี้วันที่ 24 กันยายนนะคะ ทางแอปพลิเคชันรัฐจ่ายเนี่ยสามารถตรวจเช็คได้แล้วว่าเราจะได้รับเงินโอน 10,000 บาทนั้นในวันที่เท่าไหร่ค่ะ และท่านใดที่บอกว่าพิมพ์ใน App Store Play Store แล้วหาคำว่าแอปพลิเคชันรัฐจ่ายหารัฐจ่ายไม่เจอพิมพ์รัฐจ่ายนะคะ ส้มแนะนำว่าให้พิมพ์คำว่ารัฐจ่าย กรมบัญชีกลาง อันนี้จะขึ้นมาที่หน้าแอป ถ้าพิมพ์รัฐจ่ายเฉยๆส้มลองแล้วมันไม่ขึ้นนะคะ ให้พิมพ์ว่ารัฐจ่ายกรมบัญชีกลางค่ะ หลังจากที่เราโหลดแอปแล้วนะคะก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแอปสีฟ้าๆนะคะ เป็นรูปของสัญลักษณ์กรมบัญชีกลางนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเจอหน้าแรกได้เลย แล้วเราก็พิมพ์ตรวจสอบการรับเงินสวัสดิการโดยใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของเรา แล้วกดที่แว่นขยายที่ด้านขวาได้เลยนะคะ ยังไม่ต้องเข้าสู่ระบบหรือยังไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้ค่ะ สามารถตรวจสอบได้ และนอกจากนี้เราก็ยังสามารถเช็คสิทธิ์ว่าเขาจะโอนเงินให้เรานะคะ ในกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการเนี่ยวันไหนได้บ้างนะคะ ในช่วงวันไหนว่าเราจะได้เงินวันไหนเนี่ยผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ของการตรวจสอบสิทธิโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการได้ผ่านทางเว็บไซต์ด้วย เดี๋ยวส้มจะแปะลิงก์ให้นะคะ อย่าไปกดลิงก์คนอื่นที่ไม่ใช่ลิงก์ที่ส้มปักหมุดไว้นะคะ กดเฉพาะลิงก์ของช่องส้มสาระดีเท่านั้น และเมื่อท่านกดเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะให้ท่านกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักก็ท่านก็กรอกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบ เราก็จะทราบว่าเรานั้นที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เราจะได้รับเงินโอนวันที่เท่าไหร่ค่ะ
และส้มก็ได้ทำการตรวจสอบนะคะ สิทธิ์ว่าเราจะได้รับเงินโอนวันที่เท่าไหร่ให้กับคนทางบ้านนะคะ ซึ่งก็พบว่าสามารถตรวจสอบได้จริงๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นว่าเงินโอนวันที่ 26 กันยายน 2567 ค่ะ อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบสิทธิ์อีกหนึ่งวิธีผ่านทางเว็บไซต์ที่ส้มปักหมุดให้ในคอมเมนต์นะคะ ขอเน้นย้ำว่าอย่าไปกดลิงก์อื่นที่ไม่ใช่ลิงก์จากช่องส้มสาระดีนะคะ โปรดระวังมิจฉาชีพด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ แนะนำว่าติดต่อศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผ่านระบบ call center อัตโนมัตินะคะ ที่เบอร์ 02 109 2345 กด 1 และกด 5 เขาให้โทรได้ตลอดทุกวันเวลาตลอด 24 ชั่วโมงได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข่าวฝากจากช่องส้มสาระดีค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเช็ควันนะคะ ในเรื่องของเงินเข้าผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ว่าจะเข้าวันไหนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ และท่านสามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ ในวันนี้วันที่ 24 กันยายน เน้นย้ำว่าสามารถตรวจกันได้ แล้วก็รอรับเงินเข้าตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีและถูกใจนะคะ มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องส้มสาระดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ